วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ก็คลิปที่ 2 แล้ว และคลิปนี้จะเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนทั้ง 3 คู่เลย คู่แรกครับคริสตัลพาเลซเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เฮดทูเฮดในการพบกัน 5 เกมหลังเป็นคริสตัลพาเลซชนะไปได้ 1 แล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้ง แล้วก็เป็นแมนซิตี้เนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งคริสตัลพาเลซพวกชนะได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 สื่อต่างประเทศครับวันนี้เปิดมาให้แมนซิตี้เนี่ยเหนือกว่าอยู่ที่ 1.5 เลย ต้องบอกว่าแมนซิตี้ช่วงหลังจะชนะใครไม่ค่อยพ้นเลทเลย แล้วคริสตัลพาเลซเนี่ยช่วงหลังๆในการเจอกันเนี่ยมักจะเป็นตัวแสบของแมนซิตี้เสมอ ฉะนั้นวันนี้อยากให้ลองไปที่คริสตัลพาเลซได้เลยครับ คู่ที่2แอสตันวิลล่าเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเฮดเวในการพบกัน 5 เกมหลังเนี่ยเป็นวิลล่าชนะ 2 เสมอกันไป 2 แล้วก็เป็นทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะไปได้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งแอสตันวิลล่าก็ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครเลยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกม สื่อต่างประเทศครับวันนี้เปิดกำแพงมาให้แอสตันวิลล่าเนี่ยเหนือกว่าทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 0.75 ต้องบอกว่าวันนี้วิลล่าต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับเพื่อที่พวกเขาจะได้ไปฟุตบอล UCL อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้อยากให้ไปที่แอสตันวิลล่าแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ และคู่สุดท้ายครับไบรตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเฮดเวในการพบกัน 5 เกมหลังเนี่ยเป็นไบรตันชนะไปได้ 3 แล้วก็เป็นอาร์เซนอลชนะไปได้ 2 เกม ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของไบรตันเนี่ยพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดมาให้อาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าไบรตันอยู่ที่ 1 ช่วงตัวเต็ม ถึงแม้ว่าช่วงหลังไบรตันเนี่ยจะเป็นตัวแสบของทางฝั่งอาร์เซนอลก็จริง แต่ว่าช่วงนี้ไบรตันเนี่ยฟอร์มไม่ได้ดีเดอะไรเลย แล้วผู้เล่นแนวรุกก็ยังบาดเจ็บกันเพียบ วันนี้อาร์เซนอลน่าจะบุกไปชนะได้ อยากให้วัดใจไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับ สรุป 3 คู่ที่ชื่นชอบนี้ครับคริสตัลพาเลซแอสตันวิลล่าแล้วก็อาร์เซนอลส่วนบทวิเคราะห์เต็มครับเดี๋ยวเรามาเจอกันหน้าไลฟ์สดบ่าย 3 โมงตรง แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเจมส์เต็มข้อทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook หรือว่า TikTok ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ